คุณผู้ชมครับวันนี้ผมบ่าวเอก เมืองคอนนะครับมาที่บางบัวทองอีกรอบนะครับวันนี้มาดูปลาหมอไข่พี่วินัยนะครับ เราดูปลาหมอไข่ของพี่วินัยครบ100 วันพอดีวันนี้เราจะมาชั่งตวงวัดกันนะครับตามมาตราระดับโลกนะฮะก็คือใช้ตลับเมตรชั่งก็คือใช้กิโลนะครับอย่าไปใช้อย่างอื่นชั่งนะฮะวันนี้คุณผู้ชมครับระหว่างดูผม หรือจะ
เอาตลับเมตรมาป่ะ
ดูปลาเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูปลานี่ไปดูปลาเห็นไหมกำลังพ่นน้ำเลยเนี่ยฮะนะครับหรือจะคุยกับพี่วินัยจะเอายังไงดีนะฮะเราขออนุญาตคุยกับพี่วินัยก่อนดีกว่านะครับว่าวันนี้ปลาเนี่ยฮะวันนี้ประมาณยังไงบ้างเห็นน้ำใสๆแบบเนี้ยน้ำสวยแบบนี้เป็นไงบ้างครับพี่วินัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเจออีกครั้งนะฮะวันนี้ครบ 100 วัน
ครับ 100 วันครับ
ครับ100 วันพอดีพอดีเลยนะ
พอดีเลย100 วันพอดี
ฮะ ครับ
ก็ว่าจะลองเช็คดูว่าปลาในบ่อ100 วันที่เราเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ไปถึงขนาดไหน
อือฮึ
เห็นเขาโพสต์กันแล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่2 เดือนครึ่ง3
ครับ
เดือนของเราไม่แน่ใจว่าจะได้อย่างเขาหรือเปล่า
<laughs> เราต้องลองดูด้วยนะต้องเอาของจริงมาคุยกัน
เราต้องลองดูต้องเอาของจริงมาคุยกันเดี๋ยวเราจะหว่านแหแล้วดูกันสดๆไม่มีการตัดต่อนะ
อ่าฮะ ครับ ครับหว่านแหเธอเอาแหขึ้นไหมพี่
คือเอาแหขึ้น
อ๋อโอเค
เอาแหขึ้นดิ
นึกว่าหว่านแล้วไม่เอาขึ้นปลามันตัวใหญ่เกินไป
ปลาตัวใหญ่เกินไปมันเอาแหไป
ครับ <laughs> เนี่ยวันนี้จะทำไงบ้างพี่
ก็จะหว่านแหแล้วก็จะสุ่มขึ้นมาเลยว่า
ครับ
กี่ตัวโลแล้วเราจะใช้วิธีคัดแยกดูตามลักษณะว่ามีการโต
อ่าฮะ ครับ อืม
มากโตน้อย แล้วเรามาคุยกันว่าทำไมปลาที่ขึ้นมาถึงอัตราการโตไม่เท่ากัน
อืม ครับ
เราจะมีเทคนิคกระบวนการไหนที่จะต้องแก้ไขไปยันคนผลิตสายพันธุ์
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะคุยกันถึงตอนปลาขึ้น
แต่วันนี้คือเราสุ่มปลาสองบ่อ
สุ่มปลา2 บ่อ
ครับบ่อที่หนึ่งที่เรา
บ่
จะหว่านกันได้พี่
อนี้ที่เราเลี้ยงจากอาหารที่เราผสมเอง
เป็นอาหารพิเศษ
เป็นอาหารพิเศษใช้การเลี้ยงจากอาหารทำเองเนี่ย 85% อีก
ผสมเอง ครับ
15% จะใช้อาหารเม็ดเสริมในตอนมื้อเย็นเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ครับ แต่ก็มียูพาสเข้าไปด้วย
แต่มียูพาสแน่ๆคือมียูพาสอยู่ในนี้ทุกบ่อ
ครับ แล้วอีกบ่อหนึ่งที่อยู่ฝั่งโน้นฝั่งตรงข้าม
อีกบ่อหนึ่งฟากนู้นฝั่งตรงข้ามบ่อนู้นจะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด ตามที่เขาเลี้ยงกันเลยคือโปรตีนเริ่มตั้งแต่
ครับ อือฮึ
40 ลดหย่อนตามระยะเวลาเดือนแต่ก็ยังหนักอยู่ที่
ครับ
30% ด้วยซ้ำไปของผมเนี่ย
ครับ
30 โปร30 ผ่าน
อือฮึ
ผสมยูพาสในอัตราส่วนที่กินกันอยู่
ครับ
แต่ว่าการกินของผมมีการเว้นวรรคตามลำดับ
อือฮึ 100 วัน
100 วัน
ของการกินอาหารทั้งสองแบบนะครับ
ครับ
สภาพน้ำของแต่ละบ่อนี่ต่างกันไหมพี่
ไม่ต่างกันครับไม่ต่างสภาพน้ำไม่ต่างกันความเป็นอยู่ของปลาไม่ต่างกันแต่น่าจะต่างกันที่ขนาดตัวปลา
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
แล้วเดี๋ยวจะได้ดู
นะฮะงั้นก็พี่ลงมือเลยเราเสี่ยงนี้เลยนะเอากันเลยนะพี่นะ
เสี่ยง ติดยังไงก็ติด
พี่วินัยจะหน้าแตกหรือหน้าไม่แตกก็งานนี้เลยครับผู้ชมครับวันนี้เราไม่มีการตัดต่อเทปแต่อย่างใดนะฮะเรายกกันเต็มเต็มจะจะนะครับตอนนี้กิโลฟางโน้นก็มีแล้วนะฮะเดี๋ยว พี่วินัยเบี่ยงแหเดี๋ยวกล้องจับพี่วินัยผมไปเอากิโลก่อนนะฮะนี่ครับ ผมขออนุญาตหยิบกิโลเดี๋ยวพี่วินัยก็เหวี่ยงแหไป นะครับผมรอแล้วตอนนี้ฮะ รอที่จะชั่งฮะ อ่ะเหวี่ยงไปแล้วครับ พี่วินัยเหวี่ยงไปแล้วตอนนี้ครับ ผมก็รอนะครับ ผมจะหัวเราะพี่วินัยหรือพี่วินัยจะหัวเราะผมงานนี้ก็ดูแล้วฮะ ครับ เอาละฮะดึงขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
ถ้าใช้แหไม่ติดก็แสดงว่าในบ่อนี้ไม่มีปลา
<laughs> ปลาในบ่อนี้กี่พันตัวนะพี่
5,000 ตัว
ขนาดบ่อประมาณ
ขนาดบ่อประมาณน่าจะประมาณงานหนึ่งงานโดยประมาณเพราะว่ามันบ่อมันไม่ได้สัดส่วนน่ะเป็นบ่อเศษ
หนึ่งงานโดยประมาณเนอะ ครับ
บ่อเศษที่ใช้สำหรับเลี้ยงวิจัยเลี้ยงทดลองทุกพันปลาที่เราเลี้ยง
ฮะ มาแล้วครับพี่ มาแล้วครับตอนนี้คุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ ยกมาแล้วครับนี่ อ่ะฮะดีนะฮะ เต็มเต็มเลยครับมาแล้วครับนี่ ผู้ชมครับ ดูให้ดีดูให้ดี วันนี้มีดีให้ดู ตัวสวยใช้ได้เลยเนี่ย เสมอกันด้วยพี่ ดูรูปการนี่คือประมาณกี่ไซส์พี่ดูรูปการแล้ว
น่าจะประมาณ 2-3 ไซส์
2 ถึง 3 ไซส์นะฮะ เนี่ยฮะมีแบบประเภทวิตามินซีขาดด้วยครับมีเลือดออกด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวครับ แต่ผมว่าดูด้วยสายตาผมเนี่ยมีประมาณ2ไซส์นะพี่ไม่ใช่3ไซส์ ถ้าดูด้วยสายตานะคือผมไม่ใช่คนเลี้ยงปลาหมอครับ นะฮะผมชอบเลี้ยงปลาพยาบาลเหมือนพี่ในโพสต์บ่อยๆฮะปลาหมอไม่มีเมียปลาพยาบาลนะฮะงานนี้ชนกับผมแล้วเนี่ย
ปลาพยาบาลปลาหมอมีแต่ฉีด
ครับปลาหมอเมียฉีดปลาพยาบาลแล้วฮะ
ปลาพยาบาลมีแต่ถอด
<laughs> พี่อย่าบอกปลาหมอเมียฉีดปลาพยาบาลเมียถางไม่ได้ครับคือถางให้หมอฉีด <laughs> โอ้ยงานนี้ไม่รู้เล่นมุกรู้จะทำอะไรอ่ะเรามาดูปลากัน
เอาแผนกโพส
มาดูกันอ่ะแผนกครับนะฮะมีแผนกด้วยนะฮะ
นี่
เอาขณะที่กำลังเห็นไหม
สัดส่วน
ครับเป็นไงพี่ ดูรูปการแล้วเป็นไงฮะดูรูปการแล้วเป็นไงฮะ
ก็น่าจะประมาณ2ไซส์ถึง3ไซส์
ครับ
3 ไซส์
แต่ 3ไซส์คือไซส์1ไซส์2เนี่ยผมว่าไซส์1ไซส์2จะเยอะกว่าจะเยอะกว่านะ
ใกล้ ใช่
ครับถ้าแบ่งเป็น 100%
มัดเก็บ ใส่กระมัง
100% คือไซส์1ไซส์2ประมาณสัก 80% นะไซส์3สัก 20 เห็นจะได้
80%
รูปการออกมาแบบนี้เป็นไงพี่ดูด้วยสายตา
ก็ อันนี้นะอันนี้คืออาหารที่เราทำเองที่ว่า บางคน
85%
85% บางคนว่าโปรตีนเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
หรือว่าปลาจะโตเหรอ
ครับ
คำตอบเดี๋ยวจะมีให้ดูจากบ่อนี้และก็อีกบ่อนึง
อ่าฮะ ตอนนี้ถามว่าโปรตีนเท่าไหร่ครับยืนอยู่
โปรตีนเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้สกัดออกมา
ครับ อ่า แต่ผมรู้นะพี่ยืนอยู่6คนครับโปรตีนก็12ครับ
แต่ว่า ในส่วนที่ผมหาผมก็คิดว่ามีโปรตีนทุกอย่าง
ครับ โปรตีนจากอะไรพี่ที่พยายามที่ทำเนี้ยตรงเนี้ย
ก็ทั้งพืชและสัตว์
ครับ
ทั้งพืชและสัตว์มันมีโปรตีนของมันอยู่แล้วในตัว
อืม
มากน้อยขึ้นอยู่ตาม สิ่ง
ครับ
นั้นๆ
อืม
อย่างโปรตีนจากสัตว์
อย่างเช่น
ก็มี อย่างเช่นโครงไก่
ที่เป็นอาหารปลาหมอนะ
ที่เป็นอาหารปลาหมอแม้กระทั่งไข่ผมก็เอามาให้กิน
ครับ
คือไข่ไก่ที่มันบุบๆแตกๆผมกินไม่ทัน
อ๋อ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 
ผมก็นำมาผสมลงในโครงสร้างอาหารของเรา
ครับ
แล้วก็นำมาให้ปลากินซึ่งว่ามัน ทิ้ง
อืม
ก็เสียหาย
อืม
เราก็นำมาให้ก็ทุกคนก็รู้อยู่ว่าในโปรตีนที่ได้จากไข่มีปริมาณสูง
ครับ
เนี่ยอย่างตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้ไซส์เล็ก
อันเนี้ยไม่ได้โทษคนเลี้ยง
ครับโทษอะไรครับ
อันเนี้ยต้องโทษคนผสมสายพันธุ์
ทำไมอะพี่
ก็มีแบบนี้ไหมล่ะใครมีแบบนี้เอามาโพสต์แล้วบอกว่า100 วันมั่งอ่ะ
อ่า
มีใคร
ไม่มีน้อย
ก็ไม่มีหรอกไม่มีใครหรอกที่จะเอาปลาตัวแค่นี้มาโพสต์100
อือฮึ
วัน
ที่พี่พูดแบบนี้หมายถึงว่าแม้แต่นิ้วมือก็ยังไม่เท่ากัน
ใช่นิ้วมือคน5 นิ้ว
คนก็ยังไม่เหมือนกัน
คนยังไม่เหมือนกัน
อือฮึเพราะฉะนั้นนี่คือความจริง
นี่คือความจริงแต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีกี่ไซส์
ครับ อ่า
เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีกี่ไซส์
นะฮะ เดี๋ยวไซส์นี้แยกตัวเล็กมันออกยากกันเนี่ยฮะ
ตัวเล็กมันออกยาก
มันไม่อยากจากแหไปงานนี้คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาตีแผ่ความจริงนะครับว่าบางทีเราดูในโลกของอินเทอร์เน็ตยังไงพี่ยังไงพี่ครับ
เนี่ย 100 วัน
อ่าอันนี้คือมี
ใคร กล้าเอามาโชว์บ้าง
นั่นไงแต่พี่วินัยโชว์วันนี้นะครับถือว่าในบ่อมีจริงๆนะพี่นะแบบนี้นะ
เนี่ย นี่ก็100 วัน
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่
นี่ก็100 วัน
นี่ก็แล้วพี่เทียบกันดูนี่ก็แล้ววัน
นี่ 100วัน บ่อเดียวกันเนี่ย
ครับ
แล้วทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะ
นั่นไง
เราถึงบอกว่ายาวอย่างนี้มาโชว์เอาอย่างนี้มาด้วย
นั่นไง แต่วันนี้คือเราเอามาหมด
เราเอามาหมดที่
ติดแหเท่าไหร่เรามาเฉลี่ยกัน
อยู่ในแหเนี่ยเราเอามาเฉลี่ยดูซิว่า100 วันเนี่ยให้ผลตอบแทนเรากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับปลา
ครับ ครับ
5,000 ตัว
เดี๋ยวตัวนี้เทียบวางในตาชั่งดีกว่าพี่วางตาชั่งดีกว่า นี่คือ
น่าจะประมาณ2 ขีดครึ่ง
ตัวนี้นะ
เนี่ยตัวเนี้ยตอนนี้เพิ่งจะ2 ขีดแก่ๆไม่ถึงครึ่งด้วย
ครับ ตัวนี้นะประมาณใช่ไหม
ใช่ไม่ถึงครึ่งด้วย
สองขีดกว่านะ
2 ขีด
ครับโดยประมาณนะฮะ ผู้ชมครับเดี๋ยวตัวนี้คือไซส์ใหญ่หรือเปล่าพี่
ก็เนี่ยน่าจะใหญ่สุด
ใหญ่สุดใช่ไหมฮะดูไซส์ใหญ่สุดไซส์ใหญ่สุดมีไหมพี่ ไซส์ใหญ่สุดนะฮะ
แต่เดี๋ยวลืมตัวนี้เอาตัวนี้ไปด้วยอ่ะ
ครับ วันนี้มาเยี่ยมด้วยครับวันนี้มาเยี่ยมด้วย
ตัวนี้ขีดเดียว
ครับ
ครึ่งขีด
ตัวเนี้ยนะ นี่คือ100 วันเหมือนกัน
50 กรัม
50 กรัม
100 วันเหมือนกัน
50 กรัมไซส์ขนาด
หมดพอดีใส่จะตาย
เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดู นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดตัวนี้ก่อนพี่ว่าไซส์ประมาณเมื่อกี้50 กรัมใช่ไหมพี่
50กรัม
กล้องเห็นด้วย50 กรัมครับไซส์ขนาดตอนนี้คือเขาวัดไงพี่ตั้งแต่
13 เซน จากปลายหางถึงปาก
10 ปลายหางถึงปากนะ
13 เซน
13 เซน
ยาว
ความยาว
กว้าง5 เซน 5.5
ไม่เอา
5.5 โดยประมาณนะ
5.5 โดยประมาณ
ลงมาเอา
13 กับ 5.5 13 กับ
ขั้วมะคุดปักละ
5.5 นี่คือไซส์เล็กนะฮะ
ไซส์เล็ก
เดี๋ยวมีกี่ไซส์พี่
ก็น่าจะมี3ไซส์ก็คือไซส์เนี้ยน่าจะเขาเรียกว่าไซส์หลง
ขอดูไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ครับ
ไซส์หลงที่เหลือนี่น่าจะเป็นแค่2
หลงคือหาอาหารกินไม่เจอ
ใช่หรือว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์คือสายพันธุ์เราอยู่บอกแล้วว่า
ฮะ ครับผม
สายพันธุ์บางทีการตัดต่อฮอร์โมนน่ะมันมีปริมาณมากทุกตัวจะไม่ได้เชื้อทั้งหมดไง
นั่นแหละครับนี่คือความจริงครับมาดูไซส์ใหญ่กัน
นี
เดี๋ยว่
ไซส์รอง
ไซส์รองนะฮะ
ไซส์ใหญ่สุดในนี้น่าจะมีประมาณ 5-6 ตัว
เอาไซส์ใหญ่ก่อนดีกว่าไซส์ดูไซส์ใหญ่พี่
ตัวแบนนั่น
ดูไซส์ใหญ่นะฮะว่าเป็นตัวไหนไซส์ขนาดไหนนะฮะ
มือที่มือน่ะที่มือน่ะใช่
เราเลยนะฮะ
ไอ้มัดถือสองมือ
ครับผม
มือนู้นตัวมือนี้ตัว
เรามาดูกันนะครับนี่คือวันนี้เต็มๆนะฮะและปลาตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ในกระมังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาชั่งกันนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่และปลากี่ตัวหารกันค่าเฉลี่ยนะครับวันนี้ว่า100 วันเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่
เนี่ยน่าจะใหญ่สุด
ใหญ่สุดนะฮะเดี๋ยว
ความยาว
ความยาวนะครับขออนุญาตชั่งดีกว่าพี่เดี๋ยวหยิบตัวโน้นออกก่อนหยิบตัวโน้นมาเลยครับ ออกมาแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ประมาณ
อามาตั้ง
อันนี้คือไซส์ใหญ่นะพี่นะ
เนี่ยคือไซส์ใหญ่
ครับไซส์ใหญ่ ใกล้เคียง 4-5 ตัวโลพี่ได้ นี่5 ตัวโลเป๊ะ นะฮะ เป๊ะไหมพี่5 ตัวโลนะฮะ
เนี่ย5 ตัวโล
ได้เลยไหมนะ 5 ตัวโล
5 ตัวโลพอดี
นะครับ เอาขนาดอยู่ประมาณ5 ตัวโลนะนี่คือไซส์ใหญ่นะหยิบออกเหลือตัวเดียวเดี๋ยวผมจะวัดดูว่าประมาณไซส์ประมาณเท่าไหร่นะครับ5
นี่ไซส์ใหญ่5 ตัวโล
ตัวโลนะเห็นแล้วนะฮะ ปลา100 วันนะ5 ตัวโลครับชัดเจนแล้วนะ
ปลา100 วัน
ครับ ยังดิ้นยังดิ้นครับปลาหมอฮะต้องจับพยาบาลฉีดยาแล้วฮะ <laughs> ยังดิ้นยังดิ้นเอาขออนุญาตวัดนี่ขอยาวอีกนิดนึง ประมาณ
ความยาว19 เซน
19 เซนพี่นะ
หัวจดหาง
19 เซน
กับ
ครับ รอบข้าง
ความกว้าง 9.5
ประมาณ 9.5 นะฮะ19 9.5 นะครับเอาละฮะคราวนี้ทำยังไงต่อพี่เพื่อให้พิสูจน์ว่าเป็นของจริง
ก็คือเนี่ยปลาทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัว
เราสุ่มจริงๆเราชั่งเลยใช่ไหม
ช่าง
ชั่งเลยตอนนี้ครับ
เล็กใหญ่ผสม
ครับ
ไอ้มัดเอากระป๋องมาบ้างปะ
ตาชั่งพอไหมฮะ
พอ
เอาพอโอเค
ไม่พอแล้วนะ
เดี๋ยว ไม่พอใช่ไหม
ช่างไม่พอ